พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช
ตอนปศุสัตว์โตไวปลอดภัยด้วย Blen COS
การแข่งขันสินค้าปศุสัตว์ในตลาดโลกมีข้อจำกัดหลายอย่าง โดยเฉพาะกลุ่มสหภาพยุโรปมีข้อกำหนดต่างๆ มากมาย เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ
ในการเลี้ยงปศุสัตว์จึงต้องจำกัดการใช้สารปฏิชีวนะ และสารเคมีต่างๆ รวมทั้งควบคุมการปนเปื้อนเชื้อโรคในอาหารสัตว์ด้วย การนำผลิตภัณฑ์พรีไบโอติกมาใช้เลี้ยงสัตว์ จึงเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ
Blen COS เป็นสารพรีไบโอติกที่ได้จากการสกัดและสังเคราะห์สารไคโตซานจากเปลือกกุ้งและเปลือกปูในระดับนาโน มีความบริสุทธิ์มากกว่าและมีขนาดเล็กกว่าไคโตซานทั่วไปถึง 1,000 เท่า สัตว์ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็ว นำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที มีประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย และเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์ Blen COS มีต้นทุนการผลิตต่ำ จึงมีราคาถูกกว่าสารพรีไบโอติกที่นำเข้าจากต่างประเทศเกือบเท่าตัว ใช้แทนยาปฏิชีวนะและสารเสริมชีวนะในการเลี้ยงสัตว์และในอุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสารพิษตกค้าง หรือการปนเปื้อนของเชื้อโรค ทนทานต่ออุณหภูมิสูง และความเป็นกรดในกระเพาะอาหาร ไม่ถูกทำลายก่อนถึงตัวสัตว์ มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูง ราคาถูก เป็นการสนับสนุนการใช้ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ พัฒนาโดย Smart Weight Group สนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยีโดย TMC สวทช
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000